Guten Morgen นะคะ ก่อนไปโรงเรียนก็มาถ่ายรูปภาพดอกไม้สีขาวสวยๆ ค่ะ กำลังบานแล้วนี่ ดอกสีขาวๆ มีสีขาวและก็สีออกชมพูชมพู นี่ค่ะ บางดอกก็หุบไปแล้ว ขึ้นประปรายกับดอกไม้สีเหลืองๆ เนี่ยค่ะ ซื้อเมล็ดที่เราซื้อมาจากช็อปนะคะ ช็อปร้านอาหาร มาหว่านมันก็เกิดและผสมผสานกันค่ะ ดอกไม้ก็เริ่มจะหมดแล้ว แล้วก็มีดอกทานตะวันนะคะ นี่ที่เหลือจากปีที่แล้วนี่กำลังมีดอก ปีนี้เราไม่ค่อยปลูกดอกทานตะวันค่ะ มันเหลือจากเมล็ดปีที่แล้วนี่ สภาพ อันนี้ก็มาแอบถ่ายดอกไม้ตอนเช้าๆ ค่ะ อากาศเย็นสดชื่น ก่อนที่อากาศจะร้อน บ่ายๆ อากาศก็จะร้อนมากๆ ค่ะ ดอกไม้ก็เบิดแล้วค่ะเนี่ย เหลือแค่นี้ละค่ะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนแล้ว ฝนก็บ่ตกเลยค่ะทางนี้ ร้อนอบอ้าว บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ